ติงติงติง ติงติงติง หมอไผ่ละมันเตียวได้คนเดียว
ตัวเองมันคำวำเลยนะ
ตายิ้มสวยแล้วตายิ้มสวยแล้ว
ตัวเองเขาไม่จับไม่ได้นะเขาท่าอยู่ตัวเองเออ มันคำมัม
บ๊ายบายไปหาคุณยายเลยไปเลยไปเลยไปเลย
กันนี่เตียวเตะเลย เฮ้ย
ไปถ่ายรูปคุณยายหนูยายยิ้มหวานหน่อยดาต้าถ่ายรูปหน่อย
ถ่ายรูปป๊าป๊าแล้วถ่ายรูปป๊าป๊าแล้ว ถ่ายรูปป๊าป๊าแล้ว
ถ่ายรูปคุณยายด้วยตาจ๋ายิ้มหวานด้วยตาจ๋ายิ้มหวานหน่อย บ๊ายบายบ๊ายบายป๊าป๊า
บ๊ายบายค่ะ
จึ๊กจึ๊กจึ๊กหนึ่งท้องทำทีหนึ่งท้องทำทีแม่
มันคำมัมมันหนัก
ท้องทำทีหนึ่งท้องทำทีหนึ่งท้องทำที
อย่าขอเร็วเร็ว มา
มาส่งให้อาม่าดูเลยทันอยู่โกแม็กอะ
เนี่ย แล้วส่ง
ไหนคุณยายขอแล้วเราได้ใส่ปอกด้วยนะ
นาต้าโกแม็กอยู่ไหนลูก โกแม็กอยู่ไหน
ไม่นี่เลยนะ
โกแม็กอยู่ไหนลูก
เยอะ
ยังมีมาหาลูกหนีแล้วนะ ได้ให้ตรงมาแล้ว
อาโกแม็กอยู่ไหนนะ
โอ้
โอ้โห
มามามาเร็วเร็วเร็ว
ป้าซื้อให้คุณยายใหม่ด้วยทางเลย
ขอขอขอ
รอค่ะวันนี้เตียวได้เลยเก่งจังเลยอ่ะ เตียวในบ้านนี่ได้เอาถนนมาได้น่าจะเถอะ